กินอาหาร
และไอเนี้ยไอเนี้ยอันนี้เหมือนกันนะ
ใช่ไหม
คุณสมบัติเหมือนกัน
อะไรนะ
มันแปลง
มันเย็น
พี่โบ
กลิ่นก็ได้ว่าแปลงมันมันแบบเหมือน
กาแฟ
สมุนไพรไทยมากกว่า
ใช่
บอกว่าอยากได้
เออแต่เป็นสมุนไพร
ได้ไหมคะคุณลูกค้าโปรสามหลอด
พี อาร์
มันเย็นมากเลย
เป็น
หลอด
แต่จริงๆเขาบอกว่าเป็นยาสีฟันสมุนไพรด้วยแต่ว่าแค่มีสารสกัดจากเบอร์รี่เนอะพี่เนาะ
ค่ะ ฉันรักการรีวิวของที่นี่
พูดพร้อมกันหมดไม่มีใครฟัง
เฮ้ยเยอะไปอ้น
จริงๆแบบนิดเดียวได้ เพราะว่ามันจะเย็นมาก
มันต้องไม่ตุกเขียว
แคนดี้อ่ะแคนดี้
อันนี้แปรงถุง
ตะโกนเหมือนขโมยกางเกงในเขาเลยว่าเฮ้ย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 พ่อตกใจ
หูเลยนะเนี่ย อันนั้นหมาเห่าแล้วมึง
โอ้ยแต่เราเอาโดนด่าอีกแล้วเห็นไหม
เออ
แล้วคราบเหลืองจากเวลาเรา
โอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้
คราบเหลืองใช่ช่วย
ในหนึ่งหลอดเห็นผล
ใช่
ไอ้เม็ดฟูน่ะนะ
หนึ่งหลอดเห็นผลค่ะ
ค่ะขอแก้วกับ
คนที่สูบบุหรี่นะคะ มีคราบเหลืองคราบหินปูนที่ติดตามช่องฟันอย่างเงี้ยนะคะ ที่มันแบบเอาออกยากๆอย่างเงี้ยค่ะ สามารถยาสีฟันสมุนไพรทยาเนี้ยนะคะ สามารถช่วยคุณได้จริงๆค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สโลชอบมากเลยก็คือ สามารถยืดอายุการไปหาหมอฟันได้ปกติเราจะไปหาหมอฟันทุก หก เดือนใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าสมมติว่าใครแบบเฮ้ยยังฟันโอเคอยู่อะไรเงี้ยก็ใช้ยาสีฟันทยาไปเรื่อยๆ มันจะทำให้เราอะฟันขาว ยิ่งขึ้นฟันขาวแล้วก็แบบมีฟลูออไรด์ฟันไม่ผุแล้วก็คราบหินปูนไม่ต้องแบบขูดบ่อยอะ
อ่ะไม่ต้อง
ว่า
ตอนนี้มีตะกร้ามาใหม่ค่ะโปรพิเศษหนึ่งแถมหนึ่ง
อะไรจ๊ะ
สองร้อยสิบ
สองร้อยสิบบาททุกคน
เลยทำให้เดี๋ยวนี้เลย
คือทำให้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ สองร้อยสิบ บาท รอตะกร้าแป๊บหนึ่งนะ เราเหลือเวลากี่นาที สองนาทีนะทุกคนเตรียมกดตะกร้าเลยนะจ๊ะ
แถม
หนึ่งแถมหนึ่งในราคา
สองร้อยสิบบาท
สองร้อยสิบบาท คือต้องบอกว่า
ราคารถเหรอ
ต้องบอกว่าเมื่อกี้เรากินไอเนี่ยตัวปลาแล้วกลิ่นปลากันหมดเลยอ่ะแล้วโชคดีมากคือ คือตอนที่นั่งอยู่ยังคิดว่า
เออมันพอดีเนอะ
ตายแล้ว เออเดี๋ยวเราจะต้องพูดอีกหลายแบรนด์แล้วเดี๋ยวจะเป็นกลิ่นปลายาสีฟัน
แล้วก็หอมเลย
แล้ว
อ้น
จะบอกว่า
นี่อะไรวะ นั่นแดกน้ำหมากแล้วมั้ง
ไม่เราก็ต้องบ้วนบ้วนปาก
ขอถ่ายรูปคู่พ่อได้ไหม
เหี้ยไม่เอา
เนี่ยเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นสีม่วง
ได้เป็นสีม่วง
ใช่ไหมคะเพราะว่าเขาจะไปลดคราบสีเหลืองบนผิวฟัน
อ่า
มันจะแบบ
ให้ลูกค้าที่กดลงตะกร้าแล้วแบบช่วย
เป็นสี
confirm
ใช่ช่วย confirm จ่ายตังค์หน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้กดไป
อ๋อ
ห้าร้อย
ไป ห้าร้อย บ้านแล้ว
กดแล้วก็ต้องจ่ายตังค์ด้วยอะเนาะ
สองร้อยสิบ บาททุกคน
จะบอกว่า
หาที่บ้าน
นี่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 เอาไม่ได้เลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทิ้งหน้าบ้านทิ้งตรงนี้แหละดีแล้วอันนี้เอาเอาบังบังไว้บังไว้บังไว้ รู้เดี๋ยวจะมีเศษเศษ
รอตะกร้าแป๊บ
อ้าวอยากดูสิ
ไม่
ไม่แล้วตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัว
ไม่จะบอกว่าน้ำยาบ้วนปากอะค่ะ เอาไปบ้วนที่กองถ่ายหลังอาหารกลางวันสมมติขี้เกียจแปรงฟันเนี้ยก็บ้วนได้เลย
ค่ะ
อุ้ย
หอมมาก
แล้วก็เอาน้ำชุบลงเลยเอาเอากระดาษ
เขาจะมีแบบเขาเรียกว่า
หอมอะ
superfruit antioxidant
เขารังเกียจเราไม่ให้ไปบ้วนใส่ห้องน้ำเขาอีก
กลัวเศษปลา
เขาไม่ให้กลัวมีเศษปลา
โอ้ยมีเศษปลาหลุด
เอาพี่ก็ไปเก็บเศษปลาไว้เผื่อเป็นเมนูต่อไป
อันนี้นะคะเขาจะ
มึงคิดได้ขนาดนี้ไง
ผสานตระกูลเบอร์รี่อ่ามีอะไรบ้าง
หนึ่งแถมหนึ่งกดได้เลยค่ะ
หนึ่งแถมหนึ่ง
เลยจ้า
สองร้อยสิบบาท
เนี่ยอยากให้ดมอยากให้ดมมากมันหอมแบบ
มันหอมค่ะ อันนี้ดม
พอ
ยืนยัน
พอกรึบไปอ่ะเขาเรียกว่ากรึบไหม
มันมีความเป็นเบอร์รี่ผสมกับมิ้นท์น่ะ
อ่ะอันนี้ใส่วิตามินพี่ไม่ได้ใช่ไหม
มันไม่ได้ไม่ได้ แต่สดชื่นจริงๆอ่ะ
กลิ่นปลาก
ลิ่นแบบตีขึ้นถึงหน้าผากเลยอ่ะจริงๆหอมมาก
หอมมากเลยอะ
ทั้งทั้งยาสีฟัน
แล้วมันหอมนาน
ทั้งยาบ้วนปากเลย
หอมมากทุกคน
ตอนนี้ตะกร้าไหลเรื่อยเลยแบบลูกค้าเร็วๆนะได้หมดเวลาแล้ว
อันนี้นะ บอกเลย
อยากได้อ่ะ มีใครกดตะกร้าให้หน่อยดิ
เพราะว่าสรุปว่าเลิกใช้ยาสีฟันอันอื่นไปเลย เพราะว่ามันหอม
เฮ้ยอ้นไอชิบหายอกใส่พลด้วย
น้ำน้
ตอนนี้ที่หมดไปค่ะ ยังไม่ confirm อีกสามร้อยบ้านช่วย confirm หน่อย
ช่วย confirm หน่อยนะจ๊ะสามร้อยบ้านช่วย confirm หน่อยนะจ๊ะ
ทุก คนมันหอมสะอาดปากมาก
สะอาด
เลยแล้วแบบ
ตอนนี้กลิ่นอะไรหายไปหมดแล้วนะ เป็นกลิ่นหอมๆ
กลิ่นปลาเมื่อกี้หายไปเลยอะ
เห็นไหมโลก็เลยใช้
อยากจุ๊บลุงเลยอะอยากจุ๊บลุงอะ
กลับไปหอมหอมๆจุ๊บเนาะ
น้องๆเอ่อแบรนด์ต่อไปมีใครเป็นยาทำความสะอาดพื้นไหม
ทำไมอะพ่อทำไมทำไม
ไอ้อ้นทำขี้ฟันหล่นเมื่อกี้นี่
ไม่ใช่กี้ฟันมันเป็นน้ำนิดเดียวเองโอ้ยทำไมรังเกียจสาหัสเลยอะ
นี่แต่เมื่อกี้นี่ทำหกทั้งแก้ว
แก้วแล้วพี่ย่าทำกกทั้งแก้วตรงนี้
อุ้ยอันนั้นสะอาด
ไม่โดนดุไม่โดนดุ
ช่วงทำคะแนนสนับสนุนโดย
อ้าวเร็ว
อ่า มีอะไรบ้างในเบอร์รี่นี้นะคะ มีบลูเบอร์รี่มัลเบอร์รี่นะคะแบล็คเบอร์รี่พลัมแล้วก็ Garcinia mangostana
จ้ะ
การบูนไม่มี
อาจจะมีนิดหน่อย
ไม่มีทุกคน
แล้วจ้า
เหลือง
อะไร
ปูนนะคะจะบอกว่าทุกปัญหาจบที่ทยาหลอดเดียวค่ะ
อะไรนะ
มาหนึ่งล้านที่ทยาเลยทยามาเลยหนึ่งล้านบาท เอาพวกเราปรบมือ
สองร้อยสิบบาททุกคนสองร้อยสิบบาท
ฟันขาวมากอ่ะจริงๆ
เซงลีฮอนะคะเซงลีฮอมากเลยสโลมาถึงล้านแตกเลย
ล้านแตก
แตกแล้วสโลได้ด้วยไหมหรือ
มาแตกเลย ร้านแตก
แต่ทุกคนยืนยันออเดอร์กดจ่ายตังค์ด้วยนะคะทุกคน
ใช่ของอาจารย์เบียร์ยังค้างอยู่พันแปดร้อยออเดอร์นะคะอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์ขึ้นรถป้ายแดงไปแล้วอาจารย์เบียร์ยังไม่มีใครโอนครบเลยค่ะ
อาจารย์เบียร์เยอะนะเมื่อกี้อะ
เยอะมากถ้าเขาโอนครบนะพี่
สองแสนอะ
ถ้าเขาถ้าโอนหมดอะเลิศ million million
บางคนกดแล้วไม่ได้โอน
แล้วกดทำไมวะ
super anti super fruit antioxidant
สองร้อยเก้าสิบรอแป๊บนึงนะคะกำลังปักสองร้อยสิบบาทอ่ะสองร้อยสิบบาท
สองร้อยสิบบาท
สองร้อยสิบบาท
เอ้าถูกกว่าเมื่อกี้
ใช่จัดโปรให้ตรงนี้
ต้องรีบๆนะคะ
เอาแล้วคนที่ซื้อสองร้อยเก้าสิบแล้วทำไง
ไม่เป็นไรเขาก็เขาก็กดเพิ่มได้
ออกตรงนี้ได้เหรอ
เหงือกล้นเหงือกอักเสบนะคะ ฟันเหลืองมีคราบหินปูนนะคะ สามารถแก้ปัญหาได้หมดเลยในทยาหลอดเดียวค่ะ
ทยา
นอกจากยาสีฟันแล้วก็จะมีน้ำยาบ้วนปากด้วย
ถูกต้อง
แล้วสดชื่นแล้วนี่สโลเป็นพรีเซนเตอร์ทยาเหรอ
พรีเซนเตอร์ present ใจเลย
หลอดคือยืนอยู่บนทางด่วนพระรามเก้าเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อยากมีมากมี
เออพี่บอดโอ้สโรชาน่ะ
แล้วก็ยิ้มยิ้มฟันขาว
ให้กับเราเวลาเราขับรถผ่าน
อ้าวพี่เป๊กบอกเพิ่มน้ำหนักหน่อย
ยอดรันไม่หยุดเลยนะคะแบบว่า
ยอดรันทยาทยาทยา
รถค่ะ ทุกคนกดเลย สองร้อยสิบบา
นี่ก็ชอบกลัวผอมกลัวอ้วน
ใช่
ราคาดีมากแล้วหอมสะอาดมากๆเลยซื้อฝากซื้อฝากเพื่อนที่ที่ปากมีปัญหาก็ได้นะคะกลิ่น
กดจ่ายตังค์ด้วยนะทุกคน
ตอนนี้อีก เจ็ดร้อย บ้านยังไม่ confirm นะคะ ถ้าใครอยาก
อ่ะเนี่ยดูสิ
นะคะ อย่าลืม confirm ให้พี่ย่ากับพี่เป๊กแล้วก็พี่เต๋า
ใช่
เนอะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าจะบอกว่าถ้าแปรงตอนกลางคืนตอนเช้าตื่นมาไม่มีน้ำลายบูดคือปากหอมมากๆแล้วถ้าแปรงตอนเช้าคือหอมนานไปถึงตอนเย็น
เรา
ผมมึงก็เวอร์นะ
จริงอ้าวใช้อยู่
นี่เขาใช้อยู่
ไม่กินอะไรเลยใช่ไหม
ก็เลยไม่ได้กินข้าวเลยเพราะกลัวกลัวปากเหม็น
อุ๊ยตายแล้วอย่างนี้ตื่นเช้ามาจะดมน้ำลายบูดใครดีวันนี้
ไอเราก็แบบอ๋อพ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 อ
ต้องเปลี่ยนที่มา
ไม่แล้วถ้าเมื่อกี้โดนอ้นคือเวทนีเลยนะ
รีบกดเลยนะทุกคน สองร้อยสิบ บาท วันนี้ขอบคุณสโลนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะอยู่ต่อได้ไหม
สโลขออยู่ต่อ
อยู่ต่อ
สนุกใช่ไหมช่วยขายต่อเลย
ลูกค้าบอกว่าใคร
นั่งเลย
นั่งเลย
confirm ออเดอร์ให้หน่อยนะคะ
เจ็ดร้อยบ้าน
หน่อยนะคะ ก็คือการโอนนั่นแหละ แล้วก็ส่งสลิปมาที่สโลด้วย
ใช่
สโลรับสลิปใช่
สามสิบเอ็ด
ตอนนี้สี่ห้าร้อยบ้านแล้วที่ยืนยัน
โอ้โห
ขออีกหกร้อยบ้านที่ยังไม่ยืนยันเป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยบ้าน
หกร้อยบ้านที่เหลือบอกยืนยัน
ยืนยันด้วยนะจ๊ะ
ยืนยันหน่อยค่ะนักเรียน
จ้า
ช่วยหาหาช่วยช่วยให้เขาไปซื้อข้าวกินหน่อย
เออ ใช่สโลได้ยอด
ว่าสโลผอมไปสโลผอมไป
ไม่ ไม่แต่อย่างเงี้ยดีนะ
อ่ะ
เพราะว่าปกติคนแก่ขึ้นมันจะตัวใหญ่ขึ้น
เอาไปว่าเขาแก่นะ
เอาก็แต่ถ้าแก่กว่า
มันจะหนาขึ้น
ใช่ มันจะหนาแต่เนี้ยดีออก
แต่สโลออกตรงนี้
นิดหน่อยไม่เท่าไหร่
ทุกคนต้องรีบ confirm นะ เพราะว่าสโลได้ยอดละเจ็ดบาทจ้าสโลก็กินยอด
จะได้เอาไปซื้อ
สโลกินยอดด้วยนะจ๊ะ
กาแฟ
ใช่ซื้อกาแฟแล้วก็ถ่ายภาพลง
ซื้ออะไร เนาะ
ตะกร้ามันลงไปอ่ะ ราคาไม่ใช่ราคานี้แล้วนะ
ไม่ใช่นะโอ้
ออกปุ๊บคือไม่สามารถได้
ใช่
อ๋อราคานี้จะไม่ได้อีก
สองร้อยสิบบาทเหรอ
ใช่ถูก
สองร้อยสิบบาท
สองร้อยสิบบาท
ไม่เคยจัดราคานี้
ตอนนี้สองร้อยสิบบาทเหรอ
เมื่อกี้มีคนกดได้สองร้อยสิบค่ะพี่เป๊ก
ใช่ไม่เคยจัดราคานี้
แล้วจะบอกว่า
ไม่เขา TikTok เขาให้
เหมือนตะกร้าเมื่อกี้ที่พอลงปุ๊บทุกคนบอกตะกร้าหายตะกร้าหายกดไม่ทันเพราะฉะนั้น
อ้าวสต็อกหมดคุณเจ้าของแบรนด์สต็อกหมด คุณผลิตมาน้อยไปอ่ะ
ร้อยถึงพันบ้าน
เขาเอาแค่นี้อยากขายแค่นี้
ขออีกสองสามร้อยบ้านเร็ว
อ่ะทุกคนกดไปเลย
ๆอ่ะอีกชิบหายพวกอีกรอบไหม
ทุกคนซื้ออยู่แล้วใช้อยู่แล้วอ่ะ
ใช่
ใช่
มาแล้วจริงๆบอก
มันสะอาดมากจะทำยังไงให้สื่อสารบอกได้ว่ามันสะอาดมันโล่งปากมาก
ไม่งั้นไม่กล้าไม่กล้ามาบอกทุกคนเพราะว่า
ต้องไปแห่ๆข้างหน้าไหม
ไม่เดี๋ยว
อยากให้ได้กินเนาะอยากให้ได้กินมาก
และนี่อะไรต่อนี่
ตกลงเบอร์รี่หรือการบูนอันเนี้ยอันนี้การบูน
ตัวอะไรต่ออ่า
โล
สโลอยู่ต่อไหม
ยาสีฟันอ่ะ
เดี๋ยวตัวต่อไปเลยจ้า
ต้องมีตัว
อันนี้ไม่น่ามีอ่ะ
มันคนละกลิ่นกันเนาะ
อืม อันนี้เบอร์รี่
เปลือกมังคุด
ทยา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 
ได้สโลขอบคุณนะคะ